ปัจจุบันนี้นะครับทุกๆอย่างในโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆเลยโดยเฉพาะปัจจุบันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เรื่องยานยนต์เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของพลังงานทดแทนที่พูดกันถึงเรื่องพลังงานไฟฟ้าหรือ EV มีทิศทางที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยพูดคุยกันไว้ยังไงบ้างครับ
ครับถ้าย้อนกลับไปนะสัก4 ปีที่แล้วเนี่ยเรายังไม่รู้เลยนะว่าเราจะไปทางไหน
ใช่
ทั้งโลกยังไม่รู้เลย
ฮะ
บางคนบอกว่าไปไฮโดรเจนก็มี 2-3 ปีหลังนี้ชัดเจนแล้วว่าในเรื่องของรถยนต์กับยานพาหนะต่างๆเราจะไปในทรงของ BEV
ฮะ
คือเป็น EV 100% เลย
ฮะ
นะรถยนต์เนี่ยที่เคยผลิตในประเทศไทยเนี่ยปีหนึ่งประมาณสัก2 ล้านคันอันดับต้นๆของโลกเลยนะ1 ใน 10 ของโลกเลย 1 ล้านคันเราส่งออก
ว้าว
อีก1 ล้านคันเราผลิตเพื่อใช้ในประเทศนะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย2
อืม
ล้านคันเป็นสันดาปภายในทั้งหมดกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ทั้งรัฐบาลนะครับเราก็สนับสนุนเรื่องที่อยากจะปรับเปลี่ยนให้เป็นเรื่องของการใช้ไฟฟ้า 100% ในเรื่องของยานพาหนะ
ฮะ
ก่อนปี 64 นะมีการใช้รถยนต์ BEV เนี่ยรวมกันทั้งหมด 8,000 คันในประเทศปีที่แล้วปีเดียวนะ 10,000 คัน
อู้
อัตราการใช้ BEV เนี่ยมันก้าวกระโดดขึ้นตลอดเวลา
สูงขึ้นมากๆเลยครับ
ทีนี้ถ้าเราดูว่าในแง่ของภาคราชการนะมองว่าเรื่องของ BEV จะไปยังไงเรามีนโยบายเรียกว่า30 at 30 เราต้องการที่จะผลิต รถยนต์ไฟฟ้านะครับในประเทศไทยให้ได้ 30% คิดว่าน่าจะมีการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศได้ตกปีหนึ่งประมาณ 225,000 คัน
อืม
แล้วก็จะมีคนใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยประมาณสัก 30% คือ 225,000 คัน แล้วในปี 2030 เราก็จะผลิตประมาณสัก 500,000 คันนะส่วนหนึ่งใช้ในประเทศและส่วนหนึ่งเราจะทำการส่งออกไปด้วยนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยเรามีความแข็งแรงเรื่องการผลิตรถยนต์มาก
ว้าว ใช่ครับ
เพราะเรามีทั้ง supply chain เลยเรามีทั้งผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ผลิตยางรถยนต์ต่างๆเนี่ยใช้ในประเทศไทยทั้งหมดเราก็เรียกว่ามีความแข็งแรงตรงนี้แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับผู้ผลิตรถในหลายๆค่ายรถยนต์แต่เราไม่ได้สนับสนุนแต่รถยนต์อย่างเดียวนะเพราะตัวหลักเนี่ยของเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็คือแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เป็นต้นทุนใหญ่เลย
ฮะ
นะครับแล้วที่ผ่านมาเราไม่ได้มีโรงงานทำแบตเตอรี่รถยนต์ในประเทศไทยก็เพิ่งมาเริ่มมีเราคาดการณ์ไว้นะครับมีการคาดการณ์ว่าจะมีการลงทุนเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยภายใน 2-3 ปีเนี่ยจะประมาณ 160,000 ล้าน แล้วก็จะมีความต้องการของแรงงานเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก 200,000 คน
อืม
ในการปรับเปลี่ยนครั้งนี้เรียกว่าเราดูให้แน่ใจ นะเราดูให้แน่ใจว่าเทรนด์ของโลกเนี่ยมันจะไปทางด้านไหน แล้วเราก็ตัดสินใจแล้วสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมมัน เพราะว่าการใช้แบตเตอรี่ตอนนี้เนี่ยมันยังมีความเสี่ยงจากความไม่รู้กันอยู่อีกเยอะนะครับ ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเราก็มีการตั้งมาตรฐานเพื่อที่จะให้รถไฟฟ้าต่างๆเนี่ยให้คนไทยได้ใช้อย่างปลอดภัยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสั่นสะเทือน เรื่องของไฟฟ้าลัดวงจร การ overcharge การกระแทก การไฟไหม้ต่างๆเนี่ยจะทำอย่างไรที่ให้ ผู้บริโภคเนี่ยเมื่อซื้อรถไปแล้วเนี่ยต้องปลอดภัย เรามีการลงทุนทำศูนย์ทดสอบยานยนต์นะครับขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็มีการกำหนดมาตรฐานต่างๆ เพื่อให้แน่ใจได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเอารถไฟฟ้าจากจีนมาจะเอาที่เทคโนโลยีไม่ดีมาเป็นไปไม่ได้เลยนะครับตรงนี้จะอยู่ภายใต้การควบคุมและดูแลเพื่อให้ประชาชนชาวไทย แล้วก็ประชาชนชาวโลกที่ได้รถยนต์ที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นรถยนต์ที่มีคุณภาพและปลอดภัย
อือฮึเป็นของกระทรวงอุตสาหกรรมเลย
เป็นของ สถาบันยานยนต์ซึ่งอยู่ในกำกับการดูแลของกระทรวงอุตสาหกรรมรถทุกรุ่นที่ผลิตในประเทศหรือนำเข้าจำเป็นจะต้องไปรับการ
สถาบันยานยนต์ รุ่น
test และก็การตรวจสอบให้ผ่าน นะครับแล้วก็อะไหล่ทุกชิ้นก็ต้องได้รับการทดสอบเหมือนกันยางรถยนต์เอยก็ต้องไปทดสอบนะครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่า
ฮะ
สิ่งที่ผู้บริโภคได้รับมันเป็นไปตามที่มันกำหนดเอาไว้รถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราต้องมาพร้อมกับความปลอดภัย นะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือความประหยัดต้องได้
ฮะต้องได้
นะเพราะว่าเราจะได้ช่วยประชาชนนะครับคนไทยให้ได้สิ่งที่ดีนะครับและถูกด้วยนะครับ
ฮะ อืมตอนนี้ก็อนาคตนี่สมมุติว่าบ้านในบ้านอยู่กันสามคนอ่ะสี่คนมีรถสี่คันเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าอนาคตจะแย่งกันใช้แล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามัน friendly กว่าออกไปก็ไม่มีควันพิษนะครับแล้วก็เงียบ แล้วก็ประหยัดด้วย
ครับ
ครับวันนี้ก็สุดยอดมากๆเลยต้องขอขอบคุณดรมากๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อนาคตต้องขออนุญาตมารบกวนอีกนะครับ
เดี๋ยวพาไปที่ศูนย์ทดสอบ
โอ้ยอยากไปมากเลยครับอยากไปมากแล้วอนาคตที่มีโอกาสต้องพบกับท่านปลัดด้วย
ได้ได้ ได้ครับขอบคุณครับ